สวัสดีครับ คุณผู้ชมมาพบกับตาอ้วนชวนหิวอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมมาดูเลยนะครับ วันนี้มีเมนูอะไรนะครับ มาดูเลยท่านผู้ชม มาดูเลยนะครับ นี่หมูสามชั้น หน่อไม้ อ่าใบแมงลักใบมะกรูดแล้วก็ต้นหอมนะครับอ่า ข้าวเหนียวแช่น้ำนะ พริกแห้งกระเทียมหัวหอมหั่นซอยตะไคร้หั่นซอย น้ำปลาผงปรุงรสน้ำปลาร้า น้ำเปล่า น้ำยานางคั้นนะครับผม มา วันนี้จะมาทำหมกหน่อไม้หมูสามชั้นกันนะครับโอเคเลย มาขั้นตอนแรกเลยนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนี่ฝนมาแล้วครับท่านผู้ชมดูนะครับอีกแล้วนะครับผมมาอีกแล้วนะครับ มาดูนะครับ มา ขั้นตอนแรกเลยนะครับ นี่ครับข้าวเหนียวที่แช่น้ำไปตำนะครับ ทำมันข้าวเบื่อครับผม
ที่เขาเรียกกันข้าวเบื่อเนาะ
อ่า
ข้าวเบื่อข้าวเบื่อ
อ่าข้าวเบื่อนะครับ ข้าวเบื่ออะไรเนี่ย มาผมตำเลยนะ ไม่รอ อืม เพราะมันแช่น้ำมาแล้วมันจะแหลกง่ายกว่า มาเดี๋ยวตาอ้วนตำให้ดูเลย มา ตำให้ละเอียดเลยนะครับ มันจะทำให้น้ำมันข้น ข้นเหมือนน้ำแป้งอ่ะ ไม่ตัดคลิปนะครับยิงยาวเลยครับ มานะครับ มานี่มานี่ทำหัวมุมโต๊ะนี่ มา
ท่าตำขมักเขม้นมาก เอาจริงเอาจังมาก
มา มา มาละเอียดประมาณนี้นะครับเนี่ย ดูนะครับท่านผู้ชมอ่ะ แล้วเอาพวกนี้ใส่เลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับท่านผู้ชมดูนะครับ หัวหอมหั่นตะไคร้หั่นข่าหั่น กระเทียมพริกครับลงไปเลยนะครับทำเป็นน้ำเครื่องแกงนะครับ มาผมเคี่ยวลงไปเลย เคี่ยวลงไปเลยนะครับท่านผู้ชม เคี่ยวลงไปหมดเลยนะครับ มา ใครชอบหอมมากก็ ก็ทำใส่เครื่องมากหน่อย ใครชอบกลางๆเหมือนผมก็ใส่กลางๆครับ มาตำนะครับ ตำนะครับ ตำแค่พอแหลกๆนะครับผม ไม่ต้องถึงขนาดละเอียดมากนะครับ ตำไปเลย นี่
ตำพอหยาบหยาบ
โต๊ะ ใช่ พอหยาบๆนะครับ ไม่ต้องขนาดต้องละละเอียดมากนะครับท่านผู้ชม เอาแค่พอเครื่องมันแตก กระเทียมมันแตก ดูนะครับเอา ตามมุมโต๊ะด้วย
เดี๋ยวสักพักค่อยมาดูกันใหม่ดีกว่า
มาตำไปเรื่อยๆท่านผู้ชม ตำไปเรื่อยๆครับ ไม่ตัดคลิปนะครับเดี๋ยวหาว่าตาอ้วนทำไม่ได้ ตัดคลิปทำไม่ได้ทำเอง เราเก๋าเราต้องทำเองครับ มา เอาละ อ่ะ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม อ่ะดูนะครับ พริก มา อีกนิดนึงนิดนึงกระเทียมแตกแล้ว เอาละท่านผู้ชมเรียบร้อยมา ดูนะครับ ดูนะครับมา เดี๋ยวเราจัดระเบียบก่อนนะ มา เล่นทั้งเหงื่อท่วมเลย เข้าเบื่อเข้าเบื่อเข้าเบื่อ มา มา กระทะขึ้นมา ทำอะไรต่อ มา นี่นะครับ มาปั่นก่อนปั่นก่อนเสียดายฝ่าตำได้ เสียเหงื่อไปเยอะ มา ขั้นตอนต่อไปนะครับท่านผู้ชม นี่เลยนะครับ นี่เลยครับ เอาชุดพริกแกงข้าวเบื่อนะครับผมเรียกงี้ดีกว่า ผมเรียกไม่ถูกไงผมบอกได้นะ อ่าเอาใส่ในกระทะเลยนะครับ กระทะยังไม่ตั้งไฟนะครับ มา มา มาใส่แล้วครับพกเก็บก่อนนะครับท่านผู้ชม มา ใส่เลย ใส่เลย ไม่ต้องรอ อ่ะใส่เลย หมู อ่ะหน่อไม้หมูใส่เลยนะครับผม มา ต่อไปก็ เดี๋ยวก่อนหาไม่เจอ ผงปรุงรสอยู่ไหนอ่ะผงปรุงรสครับ มา น้ำปลาใส่ไป หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับใส่ไปเลย มา เหงื่อท่วมนะครับท่านผู้ชม ผงปรุงรสครับ สองช้อนโต๊ะนะครับอ่ะ มีตัวแมลงลงไปด้วยเดี๋ยวเก็บออกก่อน มา เสร็จเป็นน้ำยานางนะครับผม
เขย่าก่อน
มันเขย่าแล้ว
เผื่อ
เป็นน้ำยานางนะครับใส่พอ พอพอคลุกคลิกครับอ่ะ อ่ะอ่ะผมใส่นะพอคลุกคลิกนะครับอ่ะประมาณนี้ครับผมท่านผู้ชม
เท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวดูที
มา อ่ะ เท่านี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม อ่ะใส่ไปเลย ไม่ต้องซีเรียสครับนี่ครับ แล้วก็คนไป คนไปให้เครื่องมันเข้าบางคนเขาก็ตั้งไฟได้เลยไม่ต้องซีเรียสหรอกจริงๆแล้วอ่ะนะ
ไม่แต่เรากลัวว่าถ้าตั้งไฟแล้วข้าวเบื่อมันจะ
มันจะพอง
มันจะติด
อ่ามันจะพองก็อาศัยเติมน้ำเอาแล้วกันมา ปลาร้าครับที่ขาดไม่ได้ครับน้ำปลาร้าใส่ไปเลยครับประมาณ สามสี่ช้อนโต๊ะใส่ไปครับ อ่ะ ประมาณนะครับ ใส่เยอะนัวเยอะครับใส่น้อยนัวน้อยครับ อย่าคิดมากนี่นี่ได้ยินเสียงครับลืมล่ำลืมล่ำเลยนะครับผม อ่ะฟังฟัง โอ้โหเสียงฟ้าร้องมากันลืมล่ำเลยครับ มา มา มาอันนี้คือยังไม่สุกนะครับผมเราปรุงแล้ว มา โอเค ผมยกตั้งเลย ไม่รอเดี๋ยวฝนตกเอาละครับท่านผู้ชมเมื่อกี้เราเอาลงกระทะแล้วนะครับผมเมื่อกี้ที่เราเอาลงกระทะแล้วเราดูปริมาณน้ำนะครับผมนี่น้ำมันเริ่มน้อยนะครับนะ อ่ะดูปริมาณน้ำนะครับ
มันเริ่มข้นเนาะ
น้ำมันจะข้นจากข้าวไง มันน้ำแป้งอ่ะแป้งจากข้าวเหนียวอ่ะ มันทำให้แห้ง อ่ะทีนี้ครับเมื่อกี้เราเอาลงนะครับผม แล้ว แล้วทิ้งไว้สักครู่นะครับให้มันรู้สึกว่า อ่าดูว่าน้ำมันน้อยไหมน้ำมันจะหวดไปเยอะไหมเนี่ยน้ำแป้งจากข้าวเนี่ย ข้าวที่เราตำอ่ะมันหวดไปเยอะไหมถ้าหวดไปเยอะเราก็เราก็ควรจะเติมน้ำไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องซีเรียสครับเดี๋ยวผมลองชิมดูก่อนนะครับเพื่อจะปรุงแต่งรสนะครับเดี๋ยวมันอันนี้ครับอ่ะหมูไม่สุกไม่เป็นไรชิมก่อนนิดหน่อยได้ โอ้นัวเลยจบเลยไม่ต้องปรุงอะไรเลย จบเลยไม่ไม่เค็มมากด้วย โอเคมา โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวโอเคครับผม เอาละครับท่านผู้ชมมา หลังจากเราชิมแล้วนะครับ เราก็คนไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าน้ำมันแห้งนะครับน้ำในในที่เราปรุงไว้น้ำข้าวเบือนะมันจะแห้งแป้งที่เราตำแป้งจากข้าวเหนียวอะที่เราตำมันจะดูดน้ำไปนะครับ พอดูดน้ำไปเราก็คนไปเรื่อยๆไม่ให้มันไหม้ติดกระทะนะครับ คนไปให้หมูมันสุก แล้วถ้าเกิดน้ำมันแห้งไปนะครับท่านผู้ชม ก็ใส่น้ำไปหน่อยได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่ว่า หมูมันเริ่มสุกแล้วนะครับผมโอเคครับ ท่านผู้ชมมาครับผมหลังจากที่คนนะจนหมูสุกแล้วนะครับหน่อไม้ก็สุกแล้วครับคนเติมน้ำไปเรื่อยๆนะครับอ่ะนะครับขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับท่านผู้ชมมา อ่ะหมกหน่อไม้หมูสามชั้นเราจะเสร็จแล้วครับใส่ผักลงไปเลยครับนี่ ใส่ไปเลยครับ ใบมะกรูดรัก นะครับต้นหอมใส่ไปเลย มา เมนูนี้น้ำจะแห้งๆหน่อยนะครับไม่ไม่ไม่เน้นน้ำนะครับ ผมว่ามันจะคล้ายๆแกงเปิดแหละครับ มาดูครับท่านผู้ชม เออดูนะครับนี่ ยืนยืนยืน เดี๋ยวรอให้ผักสุก มา มาเดี๋ยวรอให้ผักสุกสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะตักลงถาดลงจานกันเลยนะครับผม โอเคมาเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมดูนะครับหมกหน่อไม้หมูสามชั้นนะครับตาอ้วนชวนหิวอีกแล้วดูดูดูหน้าตา ดูหน้าตาดูหน้าตา อ่า ดูนะครับ ดู มาโอเคครับเดี๋ยวเราตักลง จานได้เลยนะครับโอเครอสักครู่ตัดไปเลยนี่นี่ นี่ดูนะครับท่านผู้ชม ดูนะครับ มา มาหน้าตาน่ากินไหมครับ มาดูนะครับท่านผู้ชม ดูนะครับโอ้โหกินได้ทั้งหมู่บ้านเลยเนี่ย มาใครหิวมาเลย ใครหิวมาเลย ไม่ต้องซีเรียสมา นี่ดูดูดู โอ้โห มา จะกินขนาดนี้ทั้งหมู่บ้านเลยครับ ตาอ้วนชวนหิวไหมล่ะมา หมกหน่อไม้หมูสามชั้นตาอ้วนชวนหิวกินคนเดียวไม่หมดแน่เลย มาเลยครับท่านผู้ชม รีบมา โอเคครับผมเรียบร้อยครับมาเดี๋ยวเราจะทำการชิมกันนะครับท่านผู้ชม โอเคเอาละครับท่านผู้ชมถึงขั้นตอนการชิมแล้วนะครับผมมา มา มา มาเดี๋ยวผมชิมน้ำก่อนนะครับนัว
โอ้โหดูควัน
ผมปากพองแน่ผมบอกเลยดูทรงแล้วเนี่ยน้ำข้าวยืดๆอย่างเงี้ยเหมือนโจ๊กเลยเนี่ย
ดูฟัน
อือหือ นัว นัวมาก
มีข้าวเหนียวหน่อยเนาะ
นัวมากข้าวเหนียวไม่มี เดี๋ยววิ่งไปซื้อ อือหือนัวมากเยี่ยมเยี่ยมฝีมือเลย
หรือตักให้ดูหน่อย
นะ นี่ครับสูตรหมูสามชั้นนะครับอือหือนี่นี่ครับ โอ้โหมามามาหูฝันท่วมเลย เป่าก่อนนะครับท่านผู้ชม ไม่งั้นเดี๋ยว ไหม้ อือหือ หมูสามชั้นหยุดเลย เยี่ยมอร่อยอร่อย มีข้าวเหนียวจิ้มมาสุดยอดเลยอ่ะ อือหือ มามาเฮ้ยอร่อยจริงๆอร่อยอร่อยมากเดี๋ยวผมขอคำโตๆนะเนี่ยที่ใส่ถาดอย่างเงี้ยเพราะอะไรวะ มันเป็นวิธีกระจายความร้อนครับผมบอกเลยครับที่ใส่ถาดเนี่ยมันจะไม่อมความร้อน เอานะเอานะ อือหือ อ่า อู้
โอ้โห
โอ้ยร้อน
เป็นคนป่าอีกแล้ว
โอ้ยร้อนอร่อย โอ้ยอร่อยอร่อย อร่อยมาก นะซดน้ำอีกอร่อยน้ำอร่อย นี่ครับ ดูเหงื่อครับดูเหงื่อ ดูเหงื่อครับ ร้อนจริง อือหือ จริงจริง อือหือ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เอาละครับท่านผู้ชม ชิมมาเรียบร้อยนะครับอร่อยฝีมือใช้ได้ฝีมือตัวชมตัวเองนะครับผมผู้ชมลองเอาไปทำตามได้นะครับ ก็มันเป็นเมนูพื้นบ้านนะครับ ของทางอีสานหรือทางภาคกลางเราก็มีนะครับผม ที่ไหนมีปลาร้าที่นั่นอร่อยทุกที่ครับผม ก็คือ ผมอะฝากเมนู ครับหมกหน่อไม้หมูสามชั้นไว้ด้วยนะครับ เริ่มเมาแล้วครับเนี่ยไม่รู้เป็นไรสงสัยโดนข้าวเบื่อ ลดไปสามสี่คำโดนข้าวเบื่อเมา
ข้าวเบื่อ
เมาเหงื่อแตกหมดเลยครับ โอเคยังไงตาอ้วนชวนหิวฝากติดตาม เมนูนี้ด้วยนะครับลองเอาไปทำตามนะครับผมท่านผู้ชมง่ายๆสไตล์บ้านๆเลยนะครับฝากติดตามช่องทาง อ่า เฟซบุ๊ก นะครับตาอ้วนชวนหิวอ่า YouTube ตาอ้วนชวนหิวนะครับแล้วก็ เพจอ่าเพจโปรไฟล์นะครับตาอ้วนชวนแหลกนะครับผมตาอ้วนเว้นวรรคชวนแหลกก็ติดตามได้ทุกช่องทางครับที่ผมแจ้งไป ก็วันนี้เสร็จแล้วนะครับล่ำลากันนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย มาดูกันเลย หมกหน่อไม้หมูสามชั้นนะครับผม